เปิดภาพล่าสุดพระโค้ชเอก ซูมย่ามของท่าน ชาวเน็ตเห็นแล้วแปลกใจ ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงไม่ลืมพวกเขา และยังติดตามชีวิตของทีมหมูป่ากันอยู่ในตอนนี้ และล่าสุดเราจะพาไปติดตามชีวิตของพระโค้ชเอก ตามมาดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง และชีวิตของพระโค้ชเอก พูดเลยว่าชีวิตที่บวชเป็นพระอยู่ในตอนนี้ ทำให้พระโค้ชเอกราศีจับมาก ล่าสุด ชาวเน็ตสังเกตเห็นย่ามพระ และตาลปัตรที่พระโค้ชเอกใช้ พูดเลยว่าแปลกกว่าพระสงฆ์รูปอื่นมาก เพราะใช้เป็นรูปหมูป่า ให้ชาวเน็ตแปลกใจมาก และเผยว่าเพิ่งสังเกตเห็นย่ามหมูป่าว่าพระรูปอื่นใกล้ใช้ด้วย ชอบความมุ้งมิ้งของสี ชอบความที่มีกิมมิคหมูป่าบนเครื่องบวช ตามไปชมภาพกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากจาม .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ